พาชมตลาดโขงเจียมกัน
สาลาย20 บาทของขวดละ40 บาทเด้อ
ที่นี่โขงเจียมครับผม ตลาดก็จะประมาณนี้แหละ วันนี้ไม่ได้เอารถเครื่องมานะครับ วันนี้มารถโดยสาร ไม่มีอะไร มีปิ้งไก่ โอ้ปิ้งไก่เยอะมาก ตรงนู้นมีเสียงเพลงเราไม่ไป สวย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  สลัด สลัดน่ากินมาก เราเห็นอะไรแวบๆ มีเสียงเพลงด้วย วันนารีสอร์ท เราได้ห้องหมายเลข3สวัสดีอำเภอโขงเจียม สวัสดีอำเภอโขงเจียม ไปชมแม่น้ำโขงกันครับ น่าพักครับผม บรรยากาศดีครับผม เอ้ยไม่ใช่ทัศนวันรีสอร์ท ขออภัยนะครับ ทัศนวันรีสอร์ทครับผม แล้วสวัสดีอำเภอโขงเจียม ตื่นแต่เช้าหน่อยครับ เก็บบรรยากาศ ไปชมแม่น้ำสองสีกัน รอชมพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวไม่ทัน ว้าว ไปด้านไหนดี ไปด้านนี้ ด้านนี้ก็ไปได้นะ ไปด้านนี้ดีกว่า ด้านนี้เข้าได้หรือเปล่า น่าจะได้นะ ไปด้านนี้ดีกว่า เปลี่ยนใจละ